นี่พวกเจ้าก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าข้าเดี๋ยวจะมีแจกของท้ายคลิป ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคอเกมนี้ข้าจะมีแจก gift code ซึ่งเจ้าสามารถที่จะนำไปแลกของรางวัลในเกมได้ แต่ว่าพวกเจ้าต้องอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปท่องเที่ยวในเมืองไคฟงแห่งนี้ ข้าก็ได้มาเจอกับอาหนวนที่นี่เนี่ย อาหนวนนี่เจ้าพาข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ดูงานแกะสลักไม้พวกนี้สิพี่เสี่ยวไปไปมันมีเอกลักษณ์จริงๆนะ เป็นภาพพิมพ์แกะสลักไม้เกี่ยวกับการทำซุปเกี๊ยวด้วยล่ะอาหนวนชอบมากเลยแต่ว่าหาไม่เจออ่ะพี่เสี่ยวไปไปช่วยหาให้หน่อยสิว่าภาพไหนเหรอ
อันนี้ใช่หรือเปล่าล่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่ราบสูงอันคดเคี้ยวนะ ในฤดูใบไม้ผลิของเมือง ไม่น่าจะใช่นะอันเนี้ย เดี๋ยวข้าหาอีกภาพหนึ่งก่อน ภาพนี้ล่ะ อันนี้เป็นภาพ เครื่องสายอันโด่งดังที่ดังก้องไปทั่วราตรีอันเงียบสงัด ที่เป็นภาพความงามของฤดูใบไม้ผลิก็ไม่ใช่อีกอะ ถ้าอย่างนั้นนี่ใช่หรือเปล่า อาหารเลิศรสสำหรับสหายข้าพร้อมพรั่งด้วยระบำและเสียงกลอง สตูเนื้อเข้มข้น แป้งกรุบกรอบ เพียงคำเดียวก็รู้สึกถึงรสละมุนที่กระตุ้นความต้องการให้เพิ่มขึ้นของเจ้าใช่ไหมล่ะอาหนวน ที่เจ้าอยากได้น่ะ
ใช่แล้วล่ะภาพนี้เองขอบคุณนะพี่เสี่ยวไปไปที่ช่วยข้าหาภาพ
ภาพวาดนี้เป็นเส้นสายที่ละเอียดแล้วก็คมชัดมากเลย สีสันก็ยังสดใสด้วย สื่อถึงความเป็นสิริมงคลนะ ช่างน่าสนใจจริงๆ
สายตาท่านน่ะเฉียบคมยิ่งภาพแกะสลักไม้ชุดนี้แสดงถึงเบญจวิทัศน์แห่งไคฟงนะอาหนวนอยากซื้อไปแขวนไว้ที่สำนักดาบเทวะท่านว่าดีหรือเปล่า
ก็ได้นะ ตามแต่เจ้าสิก็ซื้อไปเลยก็ได้
เดี๋ยวอาหนวนน่ะจะพาพี่ไปดูอะไรดีๆด้วยล่ะตามข้ามาทางนี้สิ
ได้เลยอาหนวนเจ้าจะพาข้ามาดูอะไรอ่ะ
ที่แห่งนี้นะมีสมบัติมากมายมีกระดาษลายจีนอยู่บนโต๊ะมีผ้าปักอยู่บนกำแพงแล้วก็มีเครื่องลายครามอยู่บนชั้นด้วยนะพี่ ของพวกนี้ก็เป็นรูปปั้นคนต่างๆช่างน่ารักมากเลยนะ
ของพวกนี้เป็นของใครอ่ะเรือนแห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะ
ลุงโหลของข้าและเจ้าของเรือนเป็นสหายกันก็เลยรู้จักกันลุงโหลของข้าน่ะชอบวัฒนธรรมพื้นบ้านแล้วก็อาหารและความสนุกสนานมากเลยอ่ะ
และเจ้าของเรือนนี้คือใครล่ะ
นางก็คือแม่นางเต็งเลงลิมนั่นเองอ่ะแม่นางเต็งล่ะเป็นเจ้าของเรือนลี้ลับแห่งนี้ เป็นพี่สาวคนโตของตระกูลเต็ง นอกจากความสนุกในเรือนลี้ลับและยังมีของอร่อยพวกขนมพื้นเมืองด้วยนะขนมถั่วลิสงไงล่ะพี่เสี่ยวไปไปอร่อยมากเลยเดี๋ยวข้าจะพาไปกินตามข้ามาสิ ตรงนี้นะก็คือถนนแห่งไคฟงที่สามารถจะซื้อของเล่นแล้วก็ของกินได้เยอะแยะมากมายเลยล่ะข้าจะพาท่านไปเดินเล่นในเมืองนะ
โหขนมเนี่ยอร่อยมากเลยนะ รูปร่างมันอะคล้ายๆแยมโลเลยอะที่บ้านข้า ขนมเนี่ยก็มีรูปร่างเหมือนดอกบัวและส่วนผสมของพุทราบด สมุนไพรซานจาและน้ำผึ้งเมื่อกัดลงไปก็ได้กลิ่นหอมของขนมตีริมฝีปากและลิ้นด้วย ตรงนี้ก็เป็นซุปเนื้อแพะที่อร่อยมากๆ มีหัวหอมสไลด์แล้วก็พริกไทยบด ใส่เนื้อแพะกรอบตุ๋นด้วยชามนี้อร่อยจนต้องอ้าปากค้างเลยนะอาหนวน ตลาดเนี่ยของกินรสชาติดีจริงๆเลยอะ ร้านค้าพวกนี้เป็นร้านค้าของเรือนลี้ลับเหรอ
ใช่แล้วล่ะ พี่เสี่ยวไปไปเป็นร้านของแม่นางเต็งเอง
แม่นางเต็งเนี่ย นางช่างเป็นคนรวยจริงๆนะ ท่านเฮียบเนี่ยโชคดีเสียจริงๆ ที่เป็นคนสนิทของนางเนี่ย ผู้คนต่อแถวยาวมากเลยนั่นร้านขนมอะไรอะอาหนวน
นั่นก็คือร้านขนมถั่วลิสงที่อร่อยไง แต่พี่ไม่ต้องต่อแถวหรอกเดี๋ยวข้าจะแซงคิวเอง
แต่เจ้าแซงคิวอยู่ข้างหน้าข้าเลยนะอาหนวน ก็ได้ฝากเจ้าซื้อขนมถั่วลิสงด้วยละกัน และในตอนนั้นก็มีพวกทหารมาบุกที่ร้าน เฮ้ย นายของข้าน่ะอยากกินขนมถั่วลิสงของบ้านเจ้าอย่างมากอะเจ้ารีบห่อและส่งขนมมาให้ข้าเร็วเจ้าของร้าน ข้าเหมาทั้งหมดเลยไม่ต้องขายคนอื่นแล้ว ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ นี่มันของซื้อของขายนะท่าน
พวกเราต่อคิวกันตั้งนาน เรื่องอะไรเจ้ากล้าได้ยังไงจะมาแย่งขนมอันหนวนกับพี่เสี่ยวไปไปล่ะ
แต่ว่าข้านะคิดจะซื้อขนมเป็น10เท่าและให้เงินมากด้วยนะบอกให้ก็จะเหมาหมดเลยข้าจะซื้อขนมไปให้ท่านตงหาอ๋อง หรือว่าท่านซิมโกฮงอ่ะ ข้าจะยอมจ่ายให้เป็น10เท่าเลยจะเหมาหมดทั้งร้านและพวกเจ้ากลับไปได้แล้วไม่ต้องกินหรอก10เท่าอะไรกันหยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดว่าซิมโกฮงอยากกินก็บอกให้เขามาต่อแถวต่อคิวกินเองสิ มาซื้อเอง ไม่ใช่ให้ทหารมาแบบนี้นี่เป็นร้านของข้านะ อ๋อนั่นก็คือแม่นางเต็งนั่นเองทางนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวกอกไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่เอาแล้วไม่อยากมีเรื่อง
พี่เสี่ยวไปไปแม่นางคนนี้ก็คือแม่นางเต็งเล็งลิ้มเจ้าของเรือนลี้ลับยังไงล่ะ ข้าลืมแนะนำไปเลย
ข้าได้ยินเฮียบไข่พูดถึงเจ้าบ่อยๆ ข้าใช้เวลาครึ่งปีในไคฟงและอีกครึ่งปีในเกาะนักผจญภัยนะ ว่าตอนที่ข้าอยู่ไคฟงศิษย์พี่ของเจ้ามักจะมาเล่นกับข้าหลังจากนี้ก็คงจะเป็นเจ้าที่จะมาเล่นกับข้าใช่หรือเปล่า เออฮ่าฮ่าศิษย์พี่ท่านช่างเป็นมิตรกับทุกคนจริงๆอย่าล้อข้าเล่นไปหน่อยเลย ข้าเป็นศิษย์น้องของท่านเฮียบไข่น่ะ วันนี้ได้รู้จักกับยอดฝีมือแล้วพวกเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วจะเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าต่างก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น ขนมถั่วลิสงพร้อมแล้วล่ะมาชิมดูสิว่าถูกปากเจ้าหรือเปล่า ขนมถั่วลิสงเนี่ยอร่อยมากเลยนะท่านเต็งเลงลิม ยอดฝีมือเจ้าชอบของอันใดในเรือนลี้ลับของข้าหรือเปล่าล่ะเจ้าสามารถเลือกเอาได้เลยนะ เออไม่เป็นไรหรอกศิษย์พี่ข้าเกรงใจอ่ะข้าขอชิมขนมนะขนมท่านรูปร่างเหมือนแยมโลเลยนะเนี่ยอร่อยจริงๆนะ
ขนมนี่กลิ่นหอมมากแล้วก็กรอบอร่อยด้วยนะ หวานแต่ไม่มัน เจ้าว่าไงยอดฝีมือชอบหรือเปล่า
ข้าว่าก็อร่อยดีนะแต่ว่ามันหวานไปหน่อยคือว่าข้าไม่ค่อยจะกินของหวานเท่าไหร่อะดิ จริงๆแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมท่านโหลโซเกียกับท่านซิมโกฮงอ่ะถึงชอบขนมถั่วลิสงขนาดนั้นน่ะทั้งที่พวกเขาเป็นจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่แต่นี่เป็นขนมบ้านๆน่ะ ลุงโหลของอันหนวนก็คือโหลโสยเกียเขามาจากไคฟง บ้านเกิดเขาแล้วก็เป็นพี่ชาย เป็นญาติทางสายเลือดของข้าแม้ว่าเขาจะถูกทอดทิ้งตั้งแต่ยังเด็ก แต่เขาก็รู้เสมอว่าตัวเองมาจากไคฟง เขาก็เลยยังคิดถึงบ้านเกิดและครอบครัวของเขาเสมอทุกครั้งที่ได้กินขนมบ้านเกิด เขาถึงได้ชอบขนมนั้นมากๆยังไงล่ะ เพราะว่าเขายังคิดถึงบ้านเกิดของเขาอยู่ ส่วนซิมโกฮงก็มาจากไคฟงเช่นกัน เขาอาศัยอยู่ในไคฟงตั้งแต่เด็ก จากนั้นก็ไปที่หุบเขามังกรในภาคตะวันตกและเขาพักอยู่ที่นั่นหลายปี เขาเองก็ชอบกินขนมถั่วลิสงข้าคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการคิดถึงบ้านเกิดของพวกเขาทั้งสองคนนะ ท่านโหลโซเกียและซิมโกฮงก็เป็นวีรบุรุษที่มีชื่อเสียงและแข็งแกร่งมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกคนยังจะคิดถึงบ้านเหมือนอย่างเด็กๆอยู่ การมีบ้านอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปอีกแบบ ฮ่าฮ่านั่นก็จริงนะแม่นาง แต่ว่าข้าน่ะเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีบ้านเกิด ก็เลยไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนั้นน่ะสิ จากนั้นข้าก็ได้มาหาแม่นางจู ที่เป็นเจ้าของร้านขายสมบัติโบราณ ข้าก็รู้ว่าแม่นางจูนางชอบข้าตั้งแต่ที่ไปขุดสมบัติด้วยกันนะ แต่ข้าก็ยังรักมั่นกับองค์หญิงเตียวเหวียงยี่ของข้าอยู่ แต่แม่นางจูก็นัดข้ามาพบที่ไคฟงแห่งนี้ แม่นางจูไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เจ้าก็ยังงดงามเหมือนเดิม
สวัสดีท่านยอดฝี ร้านขุมสมบัติจตุสมุทรของข้าเพิ่งเปิดกิจการได้ไม่นาน ขอบคุณที่เจ้ามาเยี่ยมชมแล้วก็แสดงความยินดีกับข้านะ ท่านยอดฝีมือวัตถุโบราณเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย เจ้าจะมาซื้อสะสมหรือเปล่าล่ะ
แม่นางจูถ่อมตัวเกินไปแล้วอะ คือว่าข้าแค่มาเดินดูของแล้วก็มาหาเจ้าอะ ข้ารู้เรื่องของโบราณพวกนี้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นน่ะ ข้ายังต้องเรียนรู้จากเจ้าอีกมากเลยนะ
ท่านยอดฝีมือเจ้าก็ชมเกินไปแล้ว ข้าก็ได้ของโบราณมาจากทางใต้3ชิ้นนะ อยากจะเสนอให้กับเจ้า ถ้าเกิดว่าเจ้าทายถูกว่าเป็นของแท้หรือของปลอม ข้าจะยกให้เจ้าก็ได้ เจ้าอยากจะได้ของอยากได้ตัวของข้าล่ะ ท่านยอดฝีมืออย่าปฏิเสธเลย มาประเมินวัตถุโบราณกับข้าเถอะ
เรื่องการประเมินวัตถุข้าจะลองดูก็ได้ แต่ว่าเรื่องตัวของเจ้าข้าต้องขอคิดดูก่อนนะ อันนี้เป็นถ้วยทองแดงโบราณสินะ สัมผัสของชิ้นนี้ไม่ให้ความรู้สึกเย็นมือเลย ลวดลายก็ดูเกินจริงเกินไป ลายนูนดูเรียบง่ายธรรมดานะ เต็มไปด้วยกลิ่นอายโบราณ ข้าว่านี่เป็นของปลอมอ่ะ
ถูกต้องแล้วท่านยอดฝีมือเจ้านี่เก่งจริงๆอ่ะ ถ้าเจ้าตอบถูกอีกหลายๆชิ้นล่ะข้าอาจจะให้ตัวข้าเป็นของเจ้านะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยพร้อมหรือยังล่ะ
ข้าพร้อมแล้วดูเลยละกัน อันนี้เป็นถ้วยเถาเที่ยนะ ส่วนหัวดูตลกปั้นออกมาก็ไม่ประณีตอ่ะ ลายนูนมีหลายแถวเรียงกันไม่เป็นระเบียบเลย อักษรตรงก้นก็ไม่เหมือนอักษรจ้วน แต่กลับเหมือนอักษรสิงห์มันเป็นของปลอมใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ อันนี้ก็ของปลอมอีกล่ะท่านยอดฝีมือ
ร้านเจ้านี่มีแต่ของปลอมหรือยังไงอ่ะแม่นางจู ขอของแท้ให้ข้าดูหน่อยสิ
อันนี้เป็นโถไคหนาวนะลวดลายประณีตมาก เลี่ยมทองให้ดูสว่างงดงาม ทองสำริดตรงหูมีสีครามออกขาวนะ เสียงฝาค่อนข้างสากแล้วก็หยาบกระด้างด้วย แต่ว่าของชิ้นนี้
เป็นของแท้เหรอแม่นางจู
ไม่ใช่ มันเป็นของปลอมต่างหากล่ะ แล้วก็ข้าจะให้เจ้าดูของชิ้นต่อไปก็แล้วกันนะ ท่านยอดฝีมือเผื่อท่านจะทายถูก แล้วก็จะได้ตัวข้าไปเป็นรางวัลยังไงล่ะ ในคืนวันนี้น่ะ
แม่นางจูใจเย็นก่อนนะ อันนี้คือทำมาจากทั้ง8ลวดลายกระเบื้อง มีสีสันงดงามประณีต มีปีที่ผลิตเขียนเอาไว้อยู่ด้วยนี่นา อันนี้ แต่ว่าลายทำมาจากไม่สม่ำเสมอ มันเป็นของปลอมใช่หรือเปล่า ลายมันเต็มไปด้วยฟองอากาศเลยอะ
ใช่แล้วล่ะ อันนี้ก็ของปลอมอีกล่ะท่านยอดฝีมือ เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าดูของต่อไปนะ อันนี้เป็นมังกรหยกขาว ของแท้ดูสง่างามทรงพลัง มีลายเมคาด้วยความรู้สึกล่องลอยอยู่ในเมคา เท้าหน้ามังกรมี2กรงเล็บ หางมี4กรงเล็บ
ข้านึกว่านี่เป็นของปลอมซะอีกอะแต่อันนี้ก็เป็นของแท้สินะ แล้วอันนี้ล่ะอย่าบอกนะว่าจะเป็นของปลอมอีกแล้วอะคาถาเคลือบสีเนี่ย ลายทองมีความประณีตมากเข้ากับภาชนะเป็นอย่างดี ส่วนลายดูซับซ้อนไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ส่วนก้นมีอักษรสิงอยู่เป็นของแท้ใช่ไหมล่ะแม่นางจู
ไม่ใช่ อันนี้เป็นของปลอมอ่ะท่านยอดฝีมือ
นี่ทำไมเจ้านี่เอาของปลอมมาขายเยอะขนาดนี้ล่ะแม่นางจู เดี๋ยวตำรวจก็จับเอาหรอก
เนี่ยก็คือถ้วยหยกเขียวนะ ถ้าส่องดูก็จะเห็นว่ามีจุดแปลกปลอมค่อนข้างมาก เนื้อหยกเรียบเนียนเป็นประกายเลยล่ะ เนื้อหยกบางเหมือนไข่ส่องแสงทะลุได้
ถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นของแท้แน่เลยอะ
เปล่าหรอกมันเป็นของปลอมอ่ะท่านยอดฝีมือ
ตกลงว่าร้านเจ้าจะมีแต่ของปลอมได้ยังไงอะเจ้าช่วยเอาของแท้มาให้ข้าดูบ้างได้ไหมอะสมบัติอะ
ท่านยอดฝีมือ อันเนี้ยก็คือแจกันดินเผานะ เส้นลายของแจกันน่ะเป็นระเบียบเกินไป ตรงข้ามกับปีผลิตของมันนะ อันเนี้ยลายมังกรคองทุ่งเนื้อสัมผัสมีความหนาแน่น เส้นขอบพลิ้วไหวเป็นธรรมชาติตรงจานเขียนว่าผลิตในต้าถังปีเจินกวนน่ะ
งั้นอันนี้ต้องเป็นของแท้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นของปลอมต่างหากล่ะ ที่ข้ามาให้เจ้าดูเนี่ยก็อยากจะให้เจ้าได้วัดความสามารถยังไงล่ะ อันนี้เป็นลายแจกันใหญ่เจ้าว่าเนี่ยของแท้หรือของปลอม
ข้าว่าส่วนเว้าโค้งของมันดูสง่างามดีนะ แจกันอันนี้ก็ได้กลิ่นอายของราชสำนัก ตัวไหมีลายคามที่สวยงามเขียนอักษรดูบรรจงมาก มีลายดอกบัวและกิ่งก้านสาขาดูอ่อนช้อยมันต้องเป็นของแท้แน่ๆเลยใช่หรือเปล่าล่ะท่าน
ถูกต้องแล้ว อันนี้คือของแท้ล่ะ ที่ข้ามาให้เจ้าดูวันนี้ก็เพื่อจะพิสูจน์ว่าเจ้าน่ะดูของแท้ของปลอมเป็นหรือเจ้าจะได้รู้ยังไงว่าผู้หญิงเราน่ะมีทั้งแท้แล้วก็ปลอม เจ้าต้องดูให้ดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าเจอใครบางคนเขาอาจจะหลอกลวงเจ้าได้ไง แต่ว่าผู้หญิงอย่างข้านะของแท้แน่นอนล่ะ ถ้าเจ้าได้ข้าเป็นภรรยาแล้วก็รับรองว่าเจ้าจะไม่ผิดหวังเลยนะ เสี่ยวไปไป คืนนี้ไปต่อกับข้าได้หรือเปล่าล่ะ
แม่นางจูข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะพอดีว่าข้าน่ะ มีนัดแล้วน่ะพอดีว่าข้าได้ยินข่าวมาว่า จะมีงานแต่งงานของ ศิษย์พี่ลี่ฮูฮวงจัดขึ้นที่เมืองไคฟงแห่งนี้ ข้าเหมือนจะได้ยินข่าวว่านางจะแต่งงานกับ คนของซีเซียน่ะข้าต้องไปสืบข่าวเรื่องนั้นก่อนต้องขอโทษด้วยนะ และหลังจากนั้นข้าก็ได้มาหา ศิษย์พี่ตึงแชยงที่สำนัก ตอนนี้ข้าจะมาสืบข่าวเกี่ยวกับศิษย์พี่ลี่ฮูฮวงเพราะข้าได้รับข่าวจากศิษย์น้องเป่าเป่าว่าแม่นางลี่ฮูฮวงนางจะแต่งงานกับเจ้าเมืองของซีเซียแต่ข้าไม่แน่ใจว่าชายคนนั้นน่ะใช่อาโตหรือเปล่าข้าก็เลยต้องมาสืบข่าวความลับดูที่นี่นะสิ อ้าวสวัสดีท่านลุงตึงข้าน่ะมาพบศิษย์พี่ตึงแชยงนางอยู่ที่นี่หรือเปล่า เจ้ามาเรียกข้าว่าลุงตึงอย่างนี้ข้าดูแก่ขนาดเป็นลุงตึงเลยหรือไงล่ะ ถึงได้เรียกข้าออกมาแบบนั้นน่ะนะข้ายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นเลยอะ
ถ้าลุงนี่ดูออกซะแล้ว ท่านเนี่ยเหมือนลุงตึงจังนะมีใบหน้าคล้ายกันมากเลยข้าก็เลยสับสนนะสิท่านไม่ใช่ลุงตึงสินะ
ข้าน่ะชื่อว่าตึงตวงเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันน่ะส่วนใหญ่แล้วคนในสำนักตึงมุงเองก็แยกพวกเราไม่ค่อยออกหรอก ข้าน่ะชื่อตึงตวงล่ะนะ ข้าได้ยินเรื่องเจ้ามาจากศิษย์พี่หญิงแชยง ถึงได้รอคอยเจ้าอยู่ที่นี่ยังไงล่ะที่สำนักของเราช่วงเนี้ยสำนักตึงมุงของเรากำลังทดสอบหุ่นเชิดอยู่ ตึงแชยงนางกำลังยุ่งอยู่ในเรือนหุ่นเชิดเจ้าตรงไปหานางทางนั้นเลยก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอบคุณท่านลุงตึงตวง สุดท้ายข้าก็เรียกเขาว่าลุงจนได้ต้องขอโทษทีนะ อ้าวศิษย์พี่ตึงชัยยงท่านอยู่ที่นี่เองวันนี้ท่านนัดข้ามาที่นี่ เจ้ามาแล้วเหรอ เสี่ยวไปไปข้ากำลังรอเจ้าอยู่เลยนะ
ศิษย์พี่ตึงชัยยงไม่พบกันตั้งนานสบายดีหรือเปล่า
เมื่อไม่นานมานี้ในเรือนช่างได้จัดการทดสอบหุ่นเชิด ข้ากลัวว่าตึงงีคนเดียวจะยุ่งเกินไป ตึงงีก็คือคนของสำนักเราน่ะข้าก็เลยมาดูว่าจะต้องจัดเตรียมอะไรอีกหรือไม่อยากจะมาขอให้เจ้าช่วยไปดูการทดสอบน่ะ
การทดสอบอย่างนั้นเหรอคือการทดสอบอะไรอ่ะ
สำนักตึงมุงของเราน่ะเป็นสำนักที่ใหญ่มากการทดสอบนั้นก็เป็นการทดสอบสำคัญที่สุดที่เราจะสามารถคัดเลือกศิษย์ที่โดดเด่นของสำนักของเราได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะศิษย์พี่ชัยยง จะว่าไปแล้วที่เนี่ยก็มีหุ่นเชิดอยู่เยอะเลยทีเดียวเลยนะในสำนักของท่านนะขอข้าดูหน่อยได้ไหมอะ หุ่นเนี่ยสวยแล้วก็เหมือนจริงมากเลยนะ อ้าวท่านลุงตึงงี เหมือนกับที่คิดไว้เลยอ่ะหน้าตาเขาช่างคล้ายกับลุงตึงตวงเมื่อกี้มากเลย
ได้ยินว่าสำนักเนี้ยเชี่ยวชาญในเรื่องการควบคุมหุ่นไม้เหล่านี้ เขาประดิษฐ์หุ่นไม้ได้หน้าตาเหมือนกับมนุษย์มากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณข้างในด้วยนะ ข้าชอบหุ่นตัวนี้จัง มันดูเหมือนมนุษย์จริงๆอ่ะ นี่พวกท่านทำหุ่นยังไงได้เหมือนคนจริงๆอ่ะ ศิษย์พี่ตึงชัยยง พูดถึงวิธีการปั้นหัวน้องชายของข้าค่อนข้างทำแตกต่างไปหน่อยอะนะ เขาพยายามจะแกะสลักให้ออกมามีใบหน้าที่เขาพึงพอใจอยู่เสมอเลย แล้วศิษย์พี่ชัยยงล่ะ ข้าน่ะเหรอ พวกเขารู้ว่ารูปปั้นใบหน้าที่ข้าทำออกมานั้นดูมีมาตรฐานที่สุดแล้ว แต่ละอันออกมาได้เหมือนเหมือนกันหมดเนี่ย โห สุดยอดไปเลยนะท่านเนี่ย ที่แกะสลักหุ่นไม้ได้ขนาดนี้ ถึงเวลาจะเริ่มการทดสอบแล้วล่ะนะ เจ้าอะเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวจะได้เข้าไปชมด้วยกันน่ะ การทดสอบนั้นก็คือการทดสอบค่ายกลหุ่นเชิด โอกาสที่จะชมแบบนี้หาดีได้ยากนะ เจ้าอะต้องลองหน่อยไหมล่ะ ก็ได้เดี๋ยวข้าจะลองต่อสู้ดูนะ ไม่เลวเลยนี่ เจ้ามีพรสวรรค์ไม่เบาเลย พวกเรามาดูประสิทธิภาพของศิษย์น้องของข้าดีกว่า ดูที่พวกเขาต่อสู้กันโดยใช้หุ่นน่ะ นั่นยังไงล่ะคือการต่อสู้โดยการใช้หุ่นน่ะเสี่ยวไปไป และก็ได้ผู้แพ้แล้ว ลิ่วโซของข้า คือ ชิ้นส่วนสำคัญได้รับความเสียหายต้องหาวัสดุที่เหมาะสมถึงจะซ่อมแซมหุ่นได้ เหมือนว่าข้าจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะ อีกประเดี๋ยวเจ้าก็ไปรับเสียนะยังไงการต่อสู้นี้เจ้าก็แพ้แล้วล่ะ ขอบคุณท่านมาก ท่านลุงตึงงี อย่างไรก็ตามการทดสอบของเจ้านั้นนะออกมาได้เป็นกลางๆนะ เพราะฉะนั้นและการทดสอบเจ้าสรุปว่าไม่ผ่าน เจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่เรือนช่างต้องไปฝึกมาใหม่เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ข้าก็เข้าใจแล้วล่ะท่านตึงงี อะไรกันความฝันของข้ากับการสอบเข้าเรือนช่างขยันอดทนมาหลายปี แต่กลับพ่ายแพ้ ขยันอดทนก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกับหุ่นเชิดของเจ้า นั้นล้มเหลวในการทดสอบ ศิษย์พี่หญิง นี่ศิษย์พี่หญิงตึงชายงเขาน่าสงสารจริงๆนะ หุ่นของเขาก็พังแล้วอะ ฮึไม่จริง ริวโซของข้ายังเยี่ยมยอดมากๆ เพียงแค่นางไม่เหมาะกับการต่อสู้ นางต่างจากหุ่นเชิดตัวอื่นๆ เพราะเหมาะจะช่วยเหลือผู้คนมากกว่ายังไงล่ะข้าถึงแพ้ในคราวนี้เนี่ย ศิษย์พี่ชายง เด็กคนนี้มาจากเรือนแกะสลักนี่นา เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในสำนักข้าย่อมรู้ดีอยู่แล้ว สิ่งที่พวกเขาพูดนั้นเป็นความจริง เจ้าคิดเห็นอย่างไรกับเขาและหุ่นเชิดของเขาล่ะ ข้าน่ะคิดว่าหุ่นเชิดก็เป็นอาวุธที่ใช้จู่โจมนะ แต่เขาก็ดูหวงแหนหุ่นเชิดของเขามาก แววตาของเขาทำให้นึกถึงท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งของสำนักเรานั่นเอง เงียบๆกันหน่อยพวกเจ้ารบกวนการทดสอบได้อย่างไรกัน คนที่กระซิบนินทากันอยู่รอบๆบริเวณนี้ นี่ท่าน ท่านจะให้เขาผ่านการทดสอบหรือเปล่า เขาดูน่าสงสารนะ เขาก็พยายามอย่างมากทีเดียวนะ หุ่นเชิดของเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอาวุธสงคราม และใช้ในการช่วยเหลือผู้คนก็ตาม แต่ว่าก็เป็นหุ่นเชิดที่สมบูรณ์แบบทีเดียว ครั้งนี้ข้าจะยอมให้เรือนช่างรับเขาเข้ามาเป็นพิเศษก็ได้ แน่นอนฐานะศิษย์น้องของตึงมงศิลปะการต่อสู้นั้นไม่สามารถจะละทิ้งได้ครั้งหน้า ข้าจะทดสอบความก้าวหน้าเกี่ยวกับการต่อสู้ของเขาด้วยตัวข้าเองถ้ายังคงอ่อนแออยู่ ข้าจะปลดเขาออกจากเรือนช่าง ข้าขอขอบคุณศิษย์พี่ที่เมตตายกเว้นให้ศิษย์น้องข้าจะกลับไปฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และจะทำงานให้ศิษย์พี่หญิงอย่างเต็มกำลังครับ ในที่สุดเรื่องนี้ก็จบลงได้นะท่านตึงแชยง อำนาจและความใจดีของศิษย์พี่หญิงแชยงแน่นอนว่าเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่ดีเลยนะ นี่เจ้ากระซิบกระซาบนินทาอะไรพูดถึงชื่อข้าทำไมอย่างนั้นเหรอเปล่าหรอกศิษย์พี่ตึงแชยงข้าคิดว่าท่านเป็นคนที่น่านับถือจริงๆดูเจ้าพูดเข้าสิ เหมือนน้องชายจอมขี้เกียจของข้าไม่มีผิดระวังให้ดีเถอะ ข้าจะเรียกศิษย์พี่ของเจ้าตรวจสอบการฝึกฝนของเจ้าเป็นพิเศษ ศิษย์พี่อภัยข้าด้วยที่ข้าพูดหยอกล้อท่านไปหน่อยนะ เมื่อข้าได้พบกับศิษย์พี่ตึงชายงข้าก็เลยถามนางเกี่ยวกับการแต่งงานของศิษย์พี่เรียวฮวนที่จะจัดในเมืองไคฟง ศิษย์พี่ชายงท่านลูบหัวข้าเช่นนี้ทำไม เจ้าทำให้ข้านึกถึงใครคนหนึ่ง ข้าก็เลยเอ็นดูเจ้าน่ะสิ เอาเป็นว่าเรื่องงานแต่งงานของเรียวฮวนเจ้าลองไปสืบดูก็แล้วกัน อาโตคนนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่แค่จอมยุทธธรรมดา ความจริงแล้วเขามีฐานะเป็นถึงผู้สืบสายเลือดของผู้นำแห่งดินแดนอาณาจักรจีเซียน่ะ อาโตคนนั้นมียศสูงมาก เขาต้องการจะแต่งงานกับองค์หญิง หมายความว่าไงอ่ะ พี่ตึงชายงองค์หญิงคนไหนหรอที่อาโตคนนั้นจะแต่งงานด้วย เป่าเป่าบอกข้าว่าเขาจะแต่งงานกับเลี่ยวฮวนหรือเขาจะแต่งงานกับองค์หญิงเตียวเหวียงยี่ของข้ากันล่ะ ถ้าเขาเป็นเจ้าแคว้นทางซีเซียแล้ว ฉะนั้นเขาจะสู่ขอองค์หญิงเพื่อเชื่อมมิตรไมตรีระหว่างดินแดนแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ ท่านคิดว่าไงล่ะ ข้าคิดว่าเขาก็คงจะแต่งงานกับลี่ฮูฮวงเหมือนเดิม แต่ว่าจะให้จักรพรรดิยกฐานะของลี่ฮูฮวงเป็นเจ้าหญิงนะสิ เพราะว่าอาโตคนนั้นน่ะเขาชอบลี่ฮูฮวงมากๆ ยังไงเจ้าก็บอกให้เสี่ยวเป่าเป่าไปสืบเรื่องนี้ดูก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าลี่ฮูฮวงไม่ได้แต่งงานกับอาโต คนที่จะแต่งงานกับอาโตก็อาจจะเป็นเตียเหวงยี่ที่เป็นเจ้าหญิงก็ได้นะ มันอาจจะเดือดร้อนมาถึงราชสำนักก็ได้ เพราะอาณาจักรซีเซียนก็มีความยิ่งใหญ่อย่างมากทีเดียว ในเมื่อเขาต้องการจะแต่งงานกับเจ้าหญิงของไคฟงแล้ว ราชสำนักก็ต้องตัดสินใจที่จะเชื่อมไมตรีระหว่างกัน เพราะถ้าเกิดว่าผูกไมตรีกับพวกซีเซียนนั้นเราก็จะได้กำลังที่จะใช้ต่อสู้กับชาวเหลียวยังไงล่ะ มันจะดีกับแผ่นดินด้วยนะสิ ข้ากลัวว่าคนที่จะแต่งงานไม่ใช่ลี่หูฮวนแต่จะเป็นเตียเหวงยี่ของข้า เดี๋ยวข้าจะรีบไปบอกน้องสาวก็คือเสี่ยวเป่าเป่าให้นางเนี่ยไปดูเรื่องนี้ให้ละเอียดทีเดียวเลยล่ะ และสุดท้ายนี้ข้าก็ขอแจก gift code ให้กับพวกเจ้าอีก 20 โค้ด ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเอา gift code เหล่านี้ไปกดในกิจกรรมเพื่อสามารถแลกของรางวัลต่างๆได้เลยนะ จะสามารถใช้ได้เพียงคนละ 5 โค้ดเท่านั้น ถ้าเกิดโค้ดใดใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าคนอื่นได้กรอกเอาไปแล้ว พวกเจ้าก็มารอเอาใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกัน เพราะข้าจะมีแจกอีกอย่างแน่นอนเลยนะ ทุกคนสามารถจะใช้โค้ดได้คนละ 5 โค้ด ซึ่งเป็นโค้ดที่จะได้รับของรางวัลในเกม วันนี้ข้าก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าล่ะ